แต่ละปีประชาชนในปากีสถานต้องกลายเป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัยหลายล้านคนนะคะ เพราะว่าในช่วงฤดูมรสุมก็จะประสบประสบปัญหาและทำให้ต้องกลายเป็นผู้ที่ไร้บ้านค่ะ มีองค์กรพัฒนาเอกชนก็พยายามที่จะเสริมสร้างความรู้และทำให้ประชาชนพัฒนาและสร้างบ้านเป็นของตัวเองด้วยค่ะ ติดตามจากรายงานค่ะ
อิทธิพลจากพายุในฤดูมรสุมเมื่อปีที่แล้วทำให้ปากีสถานได้รับความเสียหายอย่างหนัก พื้นที่ประมาณหนึ่งในสามของทั้งประเทศจมอยู่ใต้น้ำ มีผู้เสียชีวิตมากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน และไร้ที่อยู่อาศัยหลายล้านคน มูลค่าความเสียหายสูงกว่า สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ แม้เวลาจะผ่านไปนานหลายเดือน แต่หลายครอบครัวยังคงใช้ชีวิตอยู่ในเต็นท์ตามข้างทาง ดานีและครอบครัวก็เคยเป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ข้างถนน
बोर्ड खां पोइ पाणी पाणी जाम आयो। बारिश खां पोइ बाहिरि विया पके रोड खां रोड खां ॿाहिरि आऊं कीअं ॿाहिरि निकालियां। अंदरि खां घर किरे आया वापसि घर किरे आया घर खां किरे बाहिरि कढे ॿाहिरि निकिरिया रोड ते बैठा। ॿार का खाना खिलाया, ॿार का खाना कुछ भी नहीं हुआ बोर्ड खां।
แต่ด้วยความช่วยเหลือจาก Heritage Foundation of Pakistan องค์กรพัฒนาเอกชนที่ไม่แสวงหากำไร ผู้ประสบภัยหลายครอบครัวสามารถสร้างบ้านของตัวเองได้อีกครั้ง เป็นบ้านหลังเล็กๆ ที่สร้างจากไม้ไผ่และดิน
असांखे बाथरूम दिया, सोलर प्लेट दिया, हैंड पंप दिया, सब कुछ दिया। बारिश का में चूल्हा बनाया, ॿ महीना जी चूल्हो बनायो, ही बैठक बनाई, सब कुछ चौरा बनाया। लाख लाख शुक्रिया मैडम का। असांखे ॻोठ सभु ॻोठनि वारनि खां सौ चौरा बनवाया।
วัสดุที่ใช้ในการก่อสร้างเป็นสิ่งที่หาได้ในท้องถิ่น แต่จะไม่ใช้คอนกรีตหรือเหล็ก ด้วยเหตุผลด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากกระบวนการผลิตวัสดุทั้งสองอย่างทำให้เกิดแก๊สเรือนกระจก ส่วนแรงงานก็คือผู้ประสบภัยที่ช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อสร้างบ้าน ซึ่งทำให้พวกเขาสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขและปลอดภัย
इसमें बम्बू लगवाए, बम्बू लगवाने के बाद ये लिपाई भी हम खुद ने करी है। इसमें भूसा डाल के मिट्टी लताड़ के उसमें ये लिपाई गई, फिर उसमें घास भी डाला हमने, ठीक। इसमें घास डालने के ये क्या होता है, इसमें ऐसी होती है चित्त, इसमें पानी नहीं आ रहा, पानी नीचे गिर रहा जाता। फिर इसमें हमारा बच्चा सुखी ज़िंदगी गुजारी है।
นับตั้งแต่ปี สองพันสิบ มูลนิธิช่วยให้ผู้ประสบภัยสร้างบ้านไปแล้วประมาณ หกหมื่น หลังทั่วประเทศ ผู้บริหารมูลนิธิเชื่อว่าวิธีแก้ปัญหาที่ดีที่สุด คือการให้ท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม
So my aim today is that every family must have one room which should be safe. One is enough, uh, and that they, you give them the basic uh, materials and the basic uh, uh, structure, and then they will innovate on it, and they will, because that you need to have strength uh, in, in, in the structure for the, for the room. So that is something designed, and, and, and we support that. And then they finish it off. Uh, there are lots of ways to do it, and they, they are very innovative how they do it. And then uh, they must have a toilet, sanitation. It may be on a sharing basis. They must have water, again, sharing basis. They must have uh, energy, which is solar energy.
สิ่งที่มูลนิธิทำเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยคือการให้วัสดุและสอนวิธีการก่อสร้าง โดยไม่มีการมอบเงินให้ เป้าหมายคือการให้โอกาสผู้ประสบภัยได้สร้างชีวิตใหม่ได้ด้วยตัวเอง
Within six months, almost all the one thousand families, all the thirteen villages, at least I think about eighty to eighty-five percent uh, have become self-sufficient because of this particular holistic model and because they are deeply involved in everything. And that's cost me only about a hundred forty-five or six pounds per family.
นอกจากการให้โอกาสผู้ประสบภัยได้สร้างบ้านของตัวเองแล้ว ทางมูลนิธิยังหาทางบรรเทาความเสียหายที่เกิดจากพายุในฤดูมรสุม ด้วยการปลูกต้นไม้และส่งเสริมความมั่นคงทางอาหาร ด้วยการสนับสนุนให้ประชาชนเลี้ยงไก่และปลา เพื่อใช้เป็นอาหารเลี้ยงดูครอบครัว